วันนี้ Mua Mark ขอเสนอครับ ยี่สิบสอง ที่สำหรับการไปแคมปิ้ง มาดูกันว่าที่พักไหนนะครับที่ถูกใจคุณนะครับผม ที่แรกนะครับ The Pine เขาค้อนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใกล้ชิดกับดวงดาวนะครับ และหมู่ดาวมากๆเลย เห็นไหมครับกลางคืนที่สวยงามอยากพักผ่อนขึ้นมาทันที กับเต็นท์ที่หลากหลายรูปทรงนะครับ เอาละครับ ไปดูที่ที่สองครับ มองผาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ที่มีวิวสวยงามแล้วก็กว้างแบบพาโนรามาเลยนะครับ บริการลานกางเต็นท์นะครับ อันนี้เรานำเต็นท์มาเองได้นะครับ วิวสวยครับ แล้วก็น่าพักผ่อนมากเลยทีเดียว ต่อมาครับกอไก่แคมปิ้ง หากใครไม่รู้ว่าที่นี่เด่นยังไง ต้องบอกเลยครับว่าคุณจะได้เจอแบบวิวติดทะเลหมอก เจอทะเลหมอกแบบหน้าเต็นท์ในยามเช้ากันเลยทีเดียวเพราะอยู่ในจุดที่สูงมากๆ ต่อมาบ้านเขาเต็นท์กระโจมเขาค้อนะครับ โอ้ชื่อยาวมากๆเลย แสดงว่าต้องมีอะไรดี ไปดูกันสำหรับที่นี่นะครับวิวคือหลักล้านเลยทีเดียวสำหรับการนั่งชมดาวแล้วก็กินหมูกระทะจิบเครื่องดื่มเย็นๆอย่างนี้โมมักชอบ ต่อมานะครับคือยอดดอยเขาค้อนะครับ ซึ่งเป็นบริการบ้านเป็นหลังนะครับแล้วก็เต็นท์มีเต็นท์กระโจมด้วยนะนะครับพักติดวิวทะเลหมอกเห็นกันสดๆแบบนี้เลยนะครับ เรามาปิ้งย่างหมูกระทะกันตรงนี้ มันก็เติมพลังได้ดีเหมือนกันนะ ต่อมาครับโฮมสเตย์เขาค้อบ้านไร่รื่นฤดีนะครับ เป็นโฮมสเตย์ที่มีบ้านพักพร้อมอาหารเช้านะครับ แล้วก็บริการจุดกางเต็นท์ตรงจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในการมีทะเลหมอกเช่นเดียวกันนะครับ The House at เขาค้อนะครับ ซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่มีวิวที่สวยมากๆนะครับ ในการที่เราจะดูทะเลสาบเขาค้อนะครับ วิว หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยนะ ตรงจุดนี้ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว ต่อมาครับคือ Cliff Camper นะครับ เขาค้อตรงจุดนี้นะครับ ก็เป็นที่พักเต็นท์กระโจมนะครับ ติดวิวทะเลหมอก การเดินทางใกล้แถวนี้ก็สะดวกนะเนี่ยครับสวยมากๆเลยเรามายืนแถวเนี้ยรับรองฟิน ต่อมาครับ Yellow Land เขาค้อนะครับ ที่พักภูเขาแบบพาโนรามานะครับพร้อมวิวอ่างเก็บน้ำแบบสวิตเซอร์แลนด์สไตล์นี้แบบ เรามองขึ้นไปปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าคุณเหมือนมาเที่ยวต่างประเทศในราคาย่อมเยาบ้านเขาลานกางเต็นท์เขาค้อนะครับ เป็นที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ แล้วก็มีการแยกห้องน้ำชายหญิงด้วยนะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีบริการหมูกระทะ เอาง่ายๆมาแต่ตัวก็พอ My Love วิวทะเลหมอกเขาค้อนะครับ ทะเลหมอกแน่นๆครับ ในวิวที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ใกล้ชิดมันมากเลยทีเดียว ต่อมาคือ Area ยี่สิบเอ็ด เขาค้อนะครับ เป็นที่บริการแบบที่พักสไตล์แคมปิ้งนะครับ บนเขาค้อนะครับ ให้บรรยากาศแบบส่วนตัวเงียบสงบพร้อมสัมผัสธรรมชาติแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ต่อมาคือแคมป์วิวเขาค้อนะครับ เป็นที่หนึ่งนะครับที่ให้บรรยากาศในช่วงเช้าและก็ยามค่ำคืนได้อย่างเป็นกันเองและอบอุ่นนะครับอ๋อดูคอนเสิร์ตไปด้วย กินหมูกระทะไปด้วย เขาค้อบูติกแคมป์แคมปิ้งอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ใกล้ชิดและสัมผัสกับบรรยากาศดีๆ ที่เราจะไม่ได้พักกันแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ ต่อมาครับคือ The Hill เขาค้อนะครับ คุณลองได้ตื่นยามเช้าที่นี่สักคืนหนึ่งคุณจะบอกเลยครับว่าคุณอยากจะตื่นตลอดไปเลยครับ เพราะว่ามันสวยงามมากแล้วมีหมอกตลอดเวลา ที่ต่อมาครับคือ Papa Garden เขาค้อนะครับ ซึ่งคุณจะรู้สึกสัมผัสกับธรรมชาตินะครับในการตื่นมาบนปุยเมฆหมอกประสบการณ์แบบใกล้ชิดเหมาะกับธรรมชาติเลยนะครับ ต่อมาครับแรคคูนแคมปิ้งนะครับเป็นแคมปิ้งบ้านพักพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ คุณสามารถมาพักผ่อนที่นี่ได้อย่างสบายเลยทีเดียว แล้วก็แน่นอนครับตื่นมาปุ๊บกระโดดลงน้ำเลยไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว รับรองฟิน วิท่าเขาค้อนะครับไม่รู้เรียกถูกไหมนะ <laughs> แคมปิ้งนะครับแบบเราประมาณว่าสะดวกสบายแล้วก็ได้พักผ่อนในท่ามกลางหุบเขาธรรมชาตินะครับ สบายกว่าใครเลยบนเขาค้อกับวิวแบบดาวล้านดวง นี่แหละสุดยอดเลยบีไฮเขาค้อนะครับ ซึ่งเป็นรีสอร์ทสไตล์เต็นท์โดมนะครับ วิวกังหันลมนะครับ เห็นธรรมชาติสดใสนะครับ ต้องลองไปสูดอากาศสักครั้งหนึ่งรับรองติดใจ สตาร์ทัสรีสอร์ทเขาค้อนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่น่าสนใจในการที่เราจะดูวิวทะเลหมอกนะครับ กับรีสอร์ทที่พักเขาค้อแบบใกล้ๆชนิดติดตา ที่ต่อมาครับคลิปวัลเล่เขาค้อนะครับ ที่พักสไตล์แคมปิ้งหุบเขานะครับบรรยากาศสุดชิลแวดล้อมไปด้วยหุบเขาลำธารธรรมชาตินะครับเห็นแล้วฟินไปเลย หนาวนี้ต้องไปเอาต่อมาครับลมหนาวเขาค้อนะครับ อันนี้เป็นที่พักแบบ private มากๆนะครับ พร้อมกับการดื่มด่ำแบบธรรมชาตินะครับท่ามกลางอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพัน เมตรเลยทีเดียวถ้าใครไม่รู้ แล้วคุณล่ะครับ ติดใจที่ไหนกันบ้างหรือเปล่า ไปชมภาพจาก Facebook ในที่ต่างๆกันเลยครับ ขอขอบคุณนะครับ ภาพจาก Facebook ของแต่ละที่นะครับ ที่ Mua Mark แอบไปดูมานะครับ พร้อมกับข้อมูลต่างๆในคอมเมนต์ในกลุ่มเขาค้อนะครับ ที่เขามาเม้นต์กันเยอะแยะ Mua Mark ก็แอบไปสืบๆมาดูนะครับ ถึงออกมาเป็นคลิปนี้ได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ต้องขอประทานอภัยนะครับ หากทำไม่ครบทุกที่ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงครับ ถ้าเกิดเจ้าไหนเป็นแคมปิ้งเหมือนกันนะครับ ก็มาเม้นได้เลยครับ เดี๋ยว Mua Mark จะไปสืบข้อมูลมา และเดี๋ยวเอามาตีแผ่ให้ดูนะครับว่าน่าเที่ยวขนาดไหนนะครับสำหรับผู้ที่รับชมคลิปมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ อา Mua Mark อยากจะขอเล่นเกมกับทุกคนนิดนึงนะครับว่าณตรงจุดนี้เนี่ย Mua Mark นึกไม่ออกเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยปิ๊งรักที่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้น เอาอย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าใครนะครับ สามารถทายถูกนะครับว่า Mua Mark ชอบที่ไหนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ